จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกรอบหนึ่งจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกันอีกรอบหนึ่งเล็กสิมาต่อจากเอ่อคลิปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าคลิปก่อนที่เล็กเว้าเว้าไว้ว่าเล็กสิมาต่อเนาะจ้าว่าอ่าว่าว่าเป็นหยัง call center แล้วก็อ่าเล็กมีเล็กมีหยังที่ปิดบังพ่อใหญ่เนาะเป็นหยังเป็นหยังเล็กคือเฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเล็กสิมาอธิบายสิมาเว้าสู่ฟังว่าเออมันเว้าเว้าถึงมันมันก็มีมันก็มีหลายๆอย่างที่ให้เราต้องเฮ็ดนะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเล็กสิมาเข้าเรื่องเนาะจ้ะหลังจากอ่าคลิปก่อนนี่ที่ว่าไอ้พวก call center พวกที่ว่าไอ้อ่ามันปล่อยเงินกู้เนาะพี่น้องมันปล่อยเงินกู้แล้วมันโทรมานะจ๊ะมันเป็นหยังมันคือมีข้อมูลเนาะมันคือมีข้อมูลอ่าของเล็กนะจ้ะพี่น้องจ้ามันก็มีอยู่ว่ามีมีมีสองปีก่อนจ้ะสองปีก่อนจ้ะพี่น้องจ้าเล็กเล็กก็คือเล็กเฮ็ดงานแคมปิงพี่น้องเล็กเฮ็ดงานแคมปิงแล้วก็ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าอืมเจ้าของหมุนเงินบ่ทันพี่น้องจ้าหมุนเงินบ่ทันกับเงินเดือนเงินเดือนของเจ้าของก็อ่ามันคล้ายๆว่ามันมันบ่พอพี่น้องมันบ่พอสำหรับการที่สิใช้จ่ายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอ่าการที่เล็กปีหนึ่งนะเล็กได้เฮ็ดงานเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องเล็กก็บ่มีเงินมาแต่ทางใดเลยจ้ะพี่น้องได้เฮ็ดงานจากแคมปิงเนาะจ้ะแล้วก็พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้ช่วยคือรู้กันล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่ก็บ่ได้ช่วยแต่ว่าภาระทางบ้านหนี้สินของเราที่ว่าเราเรายังค้างคาอยู่แม่นบ่ล่ะพี่น้องแล้วกับการที่ว่าเราได้เฮ็ดงานเราเราได้เฮ็ดงานเราเราเราได้เฮ็ดงานปั๊บบาดนี้จักมาแต่ทางใดจ้ะพี่น้องซ้ายขวาซ้ายขวามาหลายทางเลยจ้ะพี่น้องที่เราต้องจ่ายพี่น้องแล้วเงินเดือนเราออกเงินเดือนบ่พอค่าใช้จ่ายพี่น้องเงินเดือนบ่พอค่าใช้จ่ายบ่พอที่ต้องใช้หนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วบาดนี้มันก็เลยกลายเป็นอ่าเฮ็ดจั่งใดมันคิดเนาะพี่น้องจ้ะคิดบาดนี้ก็เลยก็เลยคุยนำพี่เพิ่นคุยนำพี่เพิ่นเพิ่นก็แนะนำเนาะเออเธอคือบ่เข้าไปเบิ่งน่ะมันมีบริษัทคล้ายๆบ่แตกต่างกันกับบ้านเราที่เขาปล่อยสินเชื่อนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะสินเชื่อกู้อันนั้นอันนี้ถ้าเรามีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะบาดนี้เล็กก็เลยว่า อ่า อุ้ย เล็กเฮ็ดบ่ได้ดอกประมาณนี้ก็ก็ก็เฮาเฮาก็รู้ในในโตของเฮาเนาะว่า เพราะว่าเฮาก็เพิ่งเฮ็ดงาน หลักแหล่งอิหยังก็บ่มีอ่าคือ statement อิหยังก็คือบ่มีเขาบ่ให้ดอกประมาณนี้ ก็เลยว่ามันสิไปอิหยังเธอสิไปซีเรียสหยัง แค่อันนี้เข้าไปได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่า อ่าให้เล็กต้องลองจ้ะให้เล็กต้องเฮ็ดเพราะว่าหนึ่งหันมาหาพ่อใหญ่ก็คือรู้เนาะจ้ะพี่น้อง หันมาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้ว่า อ่าสิยื่นมือเข้ามาช่วยเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือ คือจั่งรู้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็เล็กก็เลยต้องเดินไปในทางสายนั้นถามว่ามันผิดบ่พี่น้องมันผิดนะจ๊ะมันผิดมันมันบ่เป็นตา มันบ่เป็นตาไปเฮ็ดในจุดนั้นนะจ๊ะพี่น้องบาดนี้เล็กก็เลย search เข้าไป search เข้าไปก็กดผิดกดถูกละจ้ะพี่น้องจ้าก็แนวบ่เคยเนาะจ้ะบ่เคยก็เลยกดเข้าไปกรอกข้อมูลของเจ้าของ เขาก็ถามถามหลายอย่างแหละจ้ะพี่น้องแล้วก็กดเข้าไปในภาษาสเวนในภาษาบ้านเขาพร้อมกับงูๆปลาๆไปจ้ะก็กดเข้าไป <laughs> ก็คือรู้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอ่ามันก็เด้งเข้ามา มันก็เด้งเข้ามาก็คือมันบ่อนุมัติ หลังจากนั้นเล็กก็บ่เฮ็ดอีกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กบ่เฮ็ดอีกเลยมีมีความรู้สึกว่าเฮาคงบ่ได้ดอกจ้ะประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วบาดนี้หลังจากนั้นข้อมูลข้อมูลมันได้เด้งเข้าไปในอ่าอ่าบริษัทแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบาดนี้มันก็คือแบบว่าข้อมูลอันใดถ้าสมมุติมันเข้าไปนั่นมันสิแพร่กระจายเลยเด้พี่น้อง มันสิแพร่กระจายไปทุกอ่าทุกอิหยังก็เขาเอิ้นว่าทุกสินเชื่อสินเชื่อทุกหม้องมันสิจูนใส่กันเลยพี่น้อง บาดหลังจากนั้นมาพี่น้อง เท่าทุกมื้อนี่จ้ะพี่น้อง มีเด้ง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 เข้ามาจ้ะเด้งเข้ามาบริษัทใดบริษัทใดมาแนะนำเล็กลบออกลบออก ลบออกก็บ่นี่คือเก่าพี่น้องแล้วก็มันก็มีข้อความเข้ามาคือเก่าจ้ะแต่ว่าก็แต่สิทางอีเมลเนาะทางอีเมลทางข้อความทุกอย่างแหละจ้ะพี่น้อง มันก็สิมายื่นข้อเสนออันนั้นอันนี้นะจ๊ะพี่น้องเล็กก็เลยบ่นี่แล้วก็เป็นสาเหตุนี่ล่ะเป็นหยังพี่น้อง เล็กจังเดินเดินเข้าไปหนึ่งถ้าเล็กเล็กก็บ่ได้โทษพ่อใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องก็ถือซะว่าโตเฮาเองโตเฮาเองที่ว่า ที่ว่ามีหนี้มีสินมีอันนั้นอันนี้ แต่ว่าถ้าถ้าคนที่เฮาอยู่นำเนาะจ้ะพี่น้องเว้าเว้ากับ ถ้าคนที่เฮาอยู่นำที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็บ่น่าสิอันนี้ เพราะว่าเฮามาหอบเสื้อผ้ามาอยู่ไกลปานนี้ก็เพื่อหวังหวังเพิงคนที่ว่าเฮาปกลงปลงใจว่าสิเป็นผัวเมียกันแล้วในเมื่อในเมื่อน่ะเลาบ่ช่วยเฮาเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องหาหา หาทางของเฮาแต่ว่าทางของเฮามันดันเป็นทางที่แบบว่า มันบ่เหมาะเลยนะจ๊ะพี่น้อง มันบ่เหมาะจั่งว่าเล็กก็เลยว่า อ่า อย่าอย่าคิดเนาะจ้ะพี่น้องอย่าอย่าคิดอย่าเดินทางผิดคือเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าเดินทางผิดแต่ว่าถามว่าการที่ว่าเราเดินเดินทางผิดมันก็มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ให้เราเฮ็ดพี่น้องที่ให้เราต้องเฮ็ดมันบ่อยากเฮ็ดมันก็บังคับให้เราต้องเฮ็ดแต่ก็ดีจั่งหนึ่งที่แบบว่าเขาเขาบ่อนุมัติให้เล็กจ้ะพี่น้องจ๋าดีใจหลายจ้ะดีใจหลายที่เขาบ่อนุมัติเนาะจ้ะและสรุปแล้วก็คือนะจ๊ะพี่น้องมันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะในเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปจ้ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเป็นสาเหตุที่แบบว่าเป็นหยังมันคือมีข้อมูลเนาะจ้ะก็คือเล็กเคย search เข้าไป search ไปยืมเขามันก็เลยมีข้อมูลแล้วก็ call center ก็เลยโทรมาหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยจับโป๊ะได้จ้ะพี่น้องจับโป๊ะได้ละบาดนี้ถามว่าจับโป๊ะได้แล้วเลาซอยซอยเราบ่เลาก็บ่ได้ซอยเราให้เราแก้ไขปัญหาของเจ้าของเองคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กก็ต้องแก้ไขปัญหาของของของเจ้าของเองล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าด้วยการทำงานเก็บเงินจ้ะก็แก้ไขปัญหาไปจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะตื่นแต่เช้าได้จ้ะพี่น้องพ่อใหญ่ยังบ่ตื่นจ้ะอากาศดีจ้ะข้างนอกมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะแล้วก็อ่าสู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องจ้าสู้ๆกันไปเนาะพี่ๆน้องๆที่กำลังสู้อยู่อ่ามื้อนี้ยังบ่สำเร็จมื้อหน้าก็สำเร็จปัญหาทุกคนมันต้องมีบ่บ่ว่าแต่น้อยหรือหลายเนาะจ้ะอ่าแตกต่างปัญหากันไปจ้ะสู้ๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆที่เขามาหาเล็กเดี๋ยวเล็กกลับเข้าไปหาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าโอเคจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า